Hello everyone, welcome back to the channel Tahi War Zone วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวเชิงลึกของอาวุธยุคใหม่ Thailand 2026 Next Generation Daewoo USAS-12 ซึ่งเป็นปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติระดับยุทธวิธีที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้ล้ำสมัยกว่าเดิม โดยเริ่มจากภายนอกตัวปืนได้รับการออกแบบให้มีรูปลักษณ์ทันสมัยด้วยโครงสร้างโพลิเมอร์เสริมความแข็งแรงผสานกับโลหะอัลลอยป้องกันการกัดกร่อนทำให้ใช้งานได้ดีในทุกสภาพพื้นที่ โครงสร้างภายนอกมีความโมดูลาร์สูงรองรับการติดตั้งรางเสริมสำหรับกล้องเล็ง อุปกรณ์จับหน้าและอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ได้อย่างอิสระขนาดตัวปืนถูกออกแบบให้กระชับเพื่อเหมาะกับการรบระยะประชิดหรือปฏิบัติการในเมือง และยังมาพร้อมพานท้ายแบบปรับได้และปุ่มควบคุมแบบใช้ได้ทั้งสองมือเพื่อเพิ่มความคล่องตัวของผู้ใช้งาน เมื่อเข้าสู่ภายในตัวกลไกถูกอัปเกรดใหม่ทั้งหมดด้วยระบบ Gas Operation ที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อลดแรงถีบและเพิ่มความเสถียรในการยิง ชุดลั่นไกได้รับการปรับแต่งให้มีจังหวะลั่นไกคมชัด ช่วยควบคุมการยิงได้แม่นยำยิ่งขึ้น ช่องใส่แมกกาซีนถูกออกแบบให้ใหญ่ขึ้นรองรับแมกกาซีนความจุสูงทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแม็กบ่อย ปลายลำกล้องผลิตด้วยวิธีค้อนตีเย็นให้ความทนทานต่อความร้อนและช่วยรักษาความแม่นยำในทุกจังหวะการยิง ด้านประสิทธิภาพ USAS-12 รุ่นปี 2026 มอบพลังทำลายที่รุนแรงพร้อมอัตราการยิงที่เหมาะสมทั้งในการยิงกดดันและยิงตอบโต้ระยะประชิด ระบบลดแรงถีบและแก๊สพิสตันแบบปรับค่าได้ทำให้ปืนควบคุมง่ายไม่ว่าจะใช้โหมดกึ่งอัตโนมัติหรือโหมดต่อเนื่อง มีระยะทำการที่มีประสิทธิภาพราว 50 เมตร ในระยะประชิดและสามารถขยายเป็น 75 เมตร เมื่อใช้กระสุนพิเศษอีกทั้งยังมาพร้อมระบบนับกระสุนแบบดิจิทัลและโมดูลช่วยคำนวณวิถีกระสุนเพื่อให้ผู้ใช้ตรวจสอบสถานะการยิงได้แบบเรียลไทม์ในด้านความปลอดภัยปืนถูกติดตั้งสวิตช์ safe แบบสองข้าง กลไกล็อกโบลต์เพื่อป้องกันการลั่นไกโดยไม่ได้ตั้งใจ รวมถึงระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่สามารถล็อกปืนเมื่อถูกหยิบโดยผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาต อีกทั้งยังมีแผ่นกันความร้อนและระบบลดแรงสะท้อนช่วยให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยแม้ในสถานการณ์ยิงต่อเนื่องเป็นเวลานาน จุดเด่นพิเศษของรุ่นนี้คือความสามารถในการปรับแต่ง การผสานเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ากับโครงสร้างแบบเบาแต่แข็งแรง รวมถึงโหมดการยิงที่ปรับให้เข้ากับภารกิจหลายรูปแบบเหมาะสำหรับปฏิบัติการในเมือง การต่อต้านก่อการร้ายหรือยุทธวิธีทางทหารในส่วนของราคาปืน Thailand 2026 Next Generation Daewoo USAS-12 ถูกจัดให้อยู่ในระดับพรีเมียมตามมาตรฐานอาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่ โดยราคาจริงอาจแตกต่างกันตามรูปแบบและสัญญาจัดซื้อ แต่ยังถือว่ามีความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณสมบัติขั้นสูงที่ได้รับ สรุปแล้วปืนรุ่นใหม่นี้ถือเป็นก้าวกระโดดของปืนลูกซองยุทธวิธีสมัยใหม่ที่ผสานความแรง ความแม่นยำและเทคโนโลยีสมาร์ทเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้สนใจอาวุธแฟน military และผู้ติดตามเทคโนโลยีสงครามยุคใหม่ที่ต้องการเห็นอนาคตของอาวุธระดับยุทธวิธีว่าจะพัฒนาไปในทิศทางใด